สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผม รีวิวสนามกอล์ฟนี้คีรีนาราเพิ่งจบนะครับ จะเดินทางไป
ฮัลโหล
สนามบิน
โอ้
ภูเก็ตนะครับ
เอาเออต่อเช้าต่อเช้า
เรากำลังจะผ่านเขาหลักนะครับ
ไปกันป่ะเนี่ย
เราจะดูเขาหลักยามเย็นกันนะครับ นี่ฮะ
โอเคโอเค
โชคดีมากๆกับพี่อโนไทยนะครับ อดีตนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดพังงา ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับพี่
เราอยู่ที่คึกคักคึกคัก
คึกคัก
บ้านคึกคัก
ตะกั่วป่า
ครับ
ตะกั่วป่าและที่นักท่องเที่ยวเขาเที่ยวกันเยอะๆตรงไหนครับ เขาหลักเนี่ยฮะ
เขาหลักครับในโซนนี้เขา ชายหาดตรงนี้จะยาวมากนะครับ
อ๋อ
ชายหาดริมทะเล จะยาวมากเป็น
นี่เราอยู่ห่างจากทะเลไกลไหมพี่ตรงนี้
ก็ก็ไม่ไกลครับไม่ไกล
ถ้าสึนามิขึ้นแถเขาบอกขึ้นเยอะ
ตรงตรงนี้ตรงนี้มาไม่ถึงมันมาถึงตรงนี้ที่ลุ่มไปอย่างนี้
มาไม่ถึงนะฮะ เอ่อ
ถึง
โอ้โห
บางเนียงอะที่หนักก็คือบางเนียง
เนี่ยนะ
แถวนี้จะมีโรงแรมโรงแรมหรูอะไรเยอะ
เออ
โซนนี้แต่เขาเรียกโดยรวมว่า เขาหลัก
อือหือ
เพราะว่าฝรั่งอะไรรู้จักเยอะก็คือเขาหลัก เขาเลยเรียกว่าโซนเขาหลัก
ตอนนี้ตอนนี้ยัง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 ไม่ถึงจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะไหมพี่แต่ว่าเริ่มละ
ยังยังยัง
ยังนะจากนี้ไปกี่กิโลครับ
ใกล้ถึงแล้วครับ
ครับผม
แถวแถวนี้มาถึง
ผมเคยได้ยินว่าเอ่อ
ตอนนี้มาแถวนี้มาถึง
เขาจะหนีจากภูเก็ตมาทางเขาหลักเยอะ
โซนนี้เป็นโซนที่สึนามิขึ้นมาถึง
ถึงตรงไหนพี่
ถึงวันนี้เลยบนถนนนี้เลยครับ
นี่เลยเนี่ยนะ
กวาดขึ้นมาเลย
และที่เรือที่เรือยกอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
ที่เรือมัน ถูก
เรือที่
ซัดจากทะเลนะ
จากทะเลขึ้นมาอ่า
โอ้โห
ขนาดใหญ่ครับที่ว่ารถ รถโดยสารประจำทางอ่ะโดนขึ้นสึนามิซัดตกลงไปในนี้เลยครับ
โอ้โหเนี่ยนะ
ครับผมในในบึงน้ำนี้
เนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะบึงน้ำเนี่ยครับผม แล้วตอนนั้น พี่อโนไทยมาทำอะไรบ้างครับระหว่างนั้น
ตอนนั้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ผมได้เข้าพื้นที่
ฮะ
อีกอีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งถึงเข้ามา ตอนนั้นก็ฟังเลยเสียง ชาว
ร้องไห้
อ่าใช่อ่าญาติญาติอะไรโทรบอกอะไรพวกนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นผมยังไม่ทำข่าวทีนะครับ
อืม
โดนทั้งนั้น
เนี่ยนะ
พื้นที่ที่โดนสึนามิทั้งนั้นเลย
ตรงครับเขาหลักนะครับใครไม่เคยมานะฮะ
ความแรงของมันนะครับ
ชมไว้นะครับวันนี้ยามเย็น ช่วงนี้ก็แวะมาเที่ยวได้มิ
ตอนนี้โซนนี้เขาเรียกบางเนียง
บางเนียงนะฮะ
ครับผมนี่เราจะถึงบางเนียง
และจากนี้ห่างจากสนามบินภูเก็ตเท่าไหร่ครับ
ประมาณประมาณ ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณ
แปดสิบกิโล
ไม่ถึงประมาณหกสิบหกเจ็ดสิบอะไรมั้ง
ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่โซนโซนนี้จะโดนหนักมาก โซนนี้หนักมาก
บางเนียงนี่
ครับ
เขียนเลยบางเนียง
ครับ
นี่ไม่มีร่องรอยแล้วนะ
ครับ
สิบห้าปีผ่านไป
ครับ ครับนี่ไงนี่เป็นทางเข้าของเรือ
เรือ
อยู่ในนี้ครับเรือเรือเรือแปดหนึ่งสาม ครับอยู่เป็น
นี่ฮะเรือแปดหนึ่งสาม เขาทำเป็นอนุสาวรีย์ไว้
อยู่ใน
ข้างหลังนี่ เห็นจุดทะเลบ้างเปล่าพี่ มันจะมีจุดจุดเห็นทะเลไหมฮะ
เห็นนี่เห็นดิตอนตอนขึ้นเขาหลักเราจะเห็นทะเลสวย
โอเค เดี๋ยวจะได้เห็นทะเลนะฮะ ยามเย็น อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ สี่เลนนะฮะ เลนที่วิ่งสวนนั่นไปออกที่ไหนได้บ้างครับ
ตอนที่สวนมาทางไประนองอ่ะไปผ่านไปทางไปตะกั่วป่า
ครับ ครับ
ตะกั่วป่าคุระบุรี ระนองหรือว่าตะกั่วป่าเขาศก
ฮะ
แล้วก็สุสุราษฎร์ธานี
ครับผม ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะฮะของซิมิลันไปทางนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ซิมิลัน
เนี่ยขึ้นขึ้นนะ
ลงที่ท่าท่าเรือน้ำเค็มก็ได้
ฮะ
ท่าเรือทับละมุก็ได้ก็เส้นนี้แหละครับ
ครับผม โนไทยบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวไทยเยอะนะฮะ ก็คือไม่กลัวกันละวันเวลาผ่านไปแล้ว
เพราะว่าจากจากเป็นหมื่นเหลือเป็นพันนะครับ
<laughs>
จากเป็นหมื่นเหลือสองพันห้าอย่างนี้ครับ
เออ นี่ฮะแล้วจากนี้จุดจุดเป็นจุดหลักของนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับแถวนี้
ครับนี่ตอนนี้เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์กลางนักท่องเที่ยวเลยครับ
ศูนย์กลาง นี่เป็นศูนย์กลางนักท่องเที่ยว
เขาหลักเซ็นเตอร์เขาเรียกตอนนี้ พังงามีแมคโดนัลล์อันเดียวนะครับอยู่ที่เขาหลัก
นี่ นี่นี่นี่เขาหลักแมคโดนัลล์
แม็ก ครับ
ตอนนี้เราเราใกล้จะเห็นทะเลแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เนี่ยเนี่ยที่ผมมาเนี่ยเนี่ยที่ผมมาเนี่ยโดนไหม
นี่บ้านเขาหลัก นี่บ้านเขาหลัก โดนหมดเลยตรงนี้โดนหนัก
จะเรือ <laughs> ตรงนี้นะฮะนี่ฮะ อะไรที่เป็นทำไมเขาถึงเรียกเขาหลัก
เขาหลัก
เออนี่
ก็ข้างข้างบนเนี่ยเป็นภูเขาไง
ครับ
แล้วมาเขาเขาตั้งเป็น อะไรอ่ะ มีพ่อตาเขาหลักอยู่
อ่าฮะ
คือ มันเป็นเหมือนกับเขาที่มันมันหลักมันกั้นระหว่างไทยเหมืองกับตะกั่วป่า
อ๋อครับ เดี๋ยวเราจะเห็นทะเลแล้วนะฮะทะเลทะเล โอ้ดูเข้าโค้งนี่ฮะ เผื่อใครไม่เคยมาเขาหลักนี่ฮะเรากำลังมุ่งหน้าไปสนามบินภูเก็ตนะครับ เขาหลักครับ ยามเย็นนะฮะ
ตรงนี้ยังมีโรงแรมไหม
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
คือโดยโดยรวมแล้วพังงาจะมีห้องพักอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าห้องนะครับ
อือหือ
มีห้องพักที่แพงที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ที่พังงา
Six Senses ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เขาบอกคืนละเท่าไหร่สี่แสนเหรอ
สี่แสนนะครับ
พี่ไปนอนแล้วยัง
ยังไปเดินเฉียดแล้ว
<laughs> พอไปเดินเสียด
นี่ไง ด้านฝาจะเป็นโรงแรมนะ
อ่านี่ฮะ พวกที่อยู่บนเขาไม่โดนใช่ไหมทางนี้ไม่โดนสึนามินะนี่ฮะอยู่บนเขา
ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวเราจะเห็นทะเลแล้ว
ทะเลนี่เราเห็นทะเลแล้ว
นี่ฮะดูเส้นทาง โอ้เห็นทะเลแล้วฮะ เห็นทะเลแล้ว
นี่ไงแนวแนวหาด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปตะกั่วป่า
ครับ
ให้มองไปด้านขวา
เห็นแล้วพี่ ทะเล เขาหลักจะโค้ง
อันนี้เป็นอุทยานอุทยานอุทยานแห่งชาติ เขาหลักลำลู นี่พ่อตาเขาหลัก
อืม
ที่เขานับถือ
มีโค้งหน่อยครับตรงนี้
จริงๆบ้านเขาหลักนี่จะอยู่อำเภอท้ายเหมือง บ้านเขาหลักอยู่ในตำบลลำเก่น เป็นทางขึ้นทางขึ้นเขาครับอยู่ฝั่งท้ายเหมือง
อือฮึ
คือไอ้ที่ว่าเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว อ่ายุโรป สมัยก่อนนี้เขาจะมา อยู่ตามบังกะโลเล็กๆบังกะโลที่ว่า สร้างแบบเล็กๆ หลังจากนั้นก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆนักท่องเที่ยวฝั่งนี้ที่มาเขาจะอยู่มาอยู่เป็นเดือนนะครับ
ไม่
คือนักท่องเที่ยวที่หนีหนาวมาจาก สแกนดิเนเวียเป็นส่วนใหญ่
อืม
แล้วมาต่อจากนั้นก็เป็นกลุ่มของเยอรมัน เขาจะเป็นประเภท long stay ครับ
ครับ
แต่อยู่เขตอำเภอท้ายเหมือง ตำบลลำแก่น
ตรงนี้มีทะเลโดนนามิไหม
โดนโดนโดนหนักเหมือนกัน
โอ้โห
ขนาดฐานทัพเรือพังงาก็ยังโดนเลย
ครับ อันนี้หมดหมดเขาแล้วใช่ไหมฮะ
มันมันมันเขาแล้ว ตรงตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านเขาหลัก ตรงนี้เขาเรียกบ้านเขาหลัก แล้ว
ครับก็ ใกล้กับสนามทัพละมุอาคราวหน้าก็จะมารีวิว
คราวหน้าคราวหน้า คราวหน้าจะพามารีวิว
นี่ฮะทัพละมุฐานทัพเรือที่ว่ามีสนามกอล์ฟติดทะเลฮะ โอ้นี่ถ้าไปอ๋อไปซิมิลันตรงนี้ก็ได้เหรอพี่
ก็ท่าเรือมันอยู่นี่ไง
เอาเหรอ
ท่าเรืออยู่ใกล้ฐานทัพเรือ
ไอ้ยะ ซิมิลันเข้านี้นะครับนี่ เกาะตาชัยหมู่เกาะซิมิลัน นี่เขาเรียกแยกอะไรครับพี่
แยกทับละมุ แยกลำแก่น ทางเข้าฐานทัพเรือทับละมุ
สนามกอล์ฟอยู่ไหนเนี่ยพี่
อยู่เลี้ยวขวาเข้าไป
อืม
เอาไปช่วยนั่นนั่นไง
ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง
ที่เขาไปนิยม
YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ก็ขอบคุณพี่อนุทัยงานดีมากๆนะครับ
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
ที่พาผมมารีวิว
เอา
ที่จังหวัดพังงานะครับแล้วก็
เธอเจ้าราคาพิเศษเดี๋ยวดูให้
เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวเขาหลัก อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวจองให้
ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ